สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเอ๋สาวอีสานเนาะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะค่ะพี่น้องสาวเอ๋สิพาพี่น้อง มาลงไห้ลงหน้าบ้านปุ๋ยอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเสียงเขียดเสียงหยังห้องตอนนี้ก็บ่มีแดดเนาะค่ะฟ้าครึ้มคือสิครึ้มเบิดมื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องฝนตกสาวเอ๋กำลังแต่งตัวอันนี้ถุงเท้าซื้อมาใหม่เนาะค่ะรอบที่แล้วบ่ได้ใส่ถุงเท้า เดี๋ยวสาวเอ๋แต่งตัวใส่ถุงเท้าใส่ ห่อหน้าห่อตาก่อนเนาะค่ะว่ามื้อนี้เฮาหว่านปุ๋ย เบิดทงเลยเนาะค่ะ ทั้งเบิดก็น่าจะประมาณ ยี่สิบไร่ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หว่านข้าว หว่านปุ๋ยข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวเอ๋แต่งตัว เพิ่นลงเลยล่ะค่ะแต่ว่า <laughs> แต่งตัวช้ากว่าเพิ่นเนาะค่ะ ใส่ถุงเท้า งวดที่แล้วบ่ได้ใส่ถุงเท้าเข่า บาดขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เลยใส่ถุงเท้าใส่ อ่ากางเกงขายาว เนาะค่ะ ซื้อถุงเท้าใหม่คู่ละยี่สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกเนาะค่ะตกแห้งน้ำ เต็มไหหน้าทุกไห เนาะค่ะสาวเอ๋เลยสิมาหว่านปุ๋ย เนาะค่ะหว่านรอบสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หว่านปุ๋ยเอาเข่า เนาะค่ะ กันดำจักนิดนึงเนาะค่ะทาครีมกันแดดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ห่อหน้าห่อตาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสีดำ <laughs> แต่งหน้าเด้อค่ะมื้อนี้แต่งหน้า มาเด้อพี่น้องมาหว่านปุ๋ยซอยสาวเอ๋เด้อค่ะ ไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้เพิ่นก็เทไว้เตรียมให้สาวเอ๋เลยเนาะค่ะ เนาะค่ะเฮาสิไปหว่านปุ๋ยเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศหว่านปุ๋ยเด้อค่ะ หว่านปุ๋ยเนาะค่ะ วันนี้เราจะหว่านปุ๋ยแบบนางงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้ำหลายอยู่ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมาหว่านปุ๋ย หว่านไปพูนเนาะค่ะ เสร็จแล้วคุหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็บ่จำแยปานใดเนาะค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งคุ จะมาเอาอีกคุหนึ่งนะค่ะ อีกคุหนึ่ง
สอบได้ต้น
มันสิตายบ่นี่หญ้ามึง
ตายดอก
บ่เน่าลงติมันแก่แล้วแหม
เงาเงาอยู่ พอบ่ก่อน
ไปอีกค่ะ อีกคุหนึ่งหนักหนักเติบ อันนี้คุณพ่อไปก่อนแล้วค่ะ คุสองค่ะ พี่น้อง หนักเติบ <laughs> หนักเติบเนาะค่ะหนักเติบคุที่สอง มื้อนี้บ่มีแดดเด้ค่ะ พี่น้อง แดดบ่ขึ้น มีแต่ขี้ฟ้า พอดีเลยค่ะจั่งค่อยบ่ร้อน หนัก เนาะค่ะก็จะเหลือให้นี่ เบิ่งน้ำ น้ำเต็มไร่นาแล้วค่ะ พี่น้องฝนตกมาคืนเดียว เนาะค่ะ ไร่นั้นเสร็จแล้วก็สิไร่นี้ไร่สุดท้ายเนาะค่ะ อีกคนละสองรอบก็สิแล้ว เนาะค่ะพี่น้อง ไป บ่เว้าหลายยายห่าง ลงอีกเลยค่ะ คิดว่ามันม่วน ปิดหน้าก่อนค่ะ หว่านปุ๋ยลีลา คู่ที่สองค่ะ คู่ที่สองเมื่อแอร์แรกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกคู่ละคู่ <laughs> ก็สิแล้วเนาะค่ะ <sighs> เย็นตีนแต่ว่าห่อนหัวค่ะ เหี่ยออก
มีถือ
นี่ยางไปยำป้าเขา
เยอะอยู่คู่เดียวไปไปไป
นั่นให้สั่งเด้อ
ไป
อู้หกเสียง
เอาไว้เอาให้นี่
ท่านวันวันนั่นเลยดอกให้มันวันทีนึงเนาะ
เอาเอาปุ๋ยมา
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วไปกินข้าวตัว ผมว่าผมว่าวันไม่เด้อ
โอ้ยกำลังจะได้เฮีย
ก่อนปันมันเลยลองมา พอขึ้นสูง สูง แต่เรา พอสิเสร็จแล้วสิกลับบ้านก่อนเลย
ซ้ำแย่ค่ะพี่น้องได้อีกคู่ชุดไทาย เนาะค่ะสิไปกินข้าวเที่ยงด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ย่างไปอีก
งานไปกันเลยเด้อ
ไปนู่น ไปนู่น
เบิดไป
เนี่ยครับ ว่ายังดกเว้ย โอ้ กิ่งนู่นบ่หลาย
เล็กไปปี
เรียบไง
<laughs>
เอาอย่างนี้สิวันไหนเขาก็ โอ้ยหาว่าเนี่ยมัน ทำมานานหรือไง มันเสียกันดี
พวกนี้พวกนี้บ่ค่อยมีหญ้าเดะ
นี่ยาตรงนี้ตรงน้องมองกับที่ไหน หน่อยยำตัวนั้นมันอยู่แต่ว่าหมาอยู่โอ้ย หมาตัวเขาของหมาตัว
ไป ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเอ พาพี่น้องมาหว่านปุ๋ยอีกเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำ น้ำเต็มไหนาเลยค่ะ ก็เลยพากันมาหว่านปุ๋ย ใส่ข้าวเนาะค่ะให้ มันงามมันสัดขึ้นเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเอกะมาเฮ็ดงานอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องทีมงานทางร้านเนาะค่ะผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเอในเด้อค่ะจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเอกะสิขอขึ้นจาก ไฮ่นาไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นก